เรื่องเล่าหลังเลิกงาน วันนี้มีเด็กมาขอส่งรายงานเพิ่ม ปกติแล้วเนี่ยจะมีกำหนดส่งว่ารายงานจะต้องส่งเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ นี่พอผ่านไปแล้วเดือนกว่าๆปิดคอร์สไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เด็กคนนี้ก็ขอมาส่งรายงานเพิ่มวันนี้ ซึ่งบิลซังก็บอกว่าไม่ได้ เพราะว่ามันเลยกำหนดส่งไปแล้ว ใช่ไหมแล้วทีนี้เด็กคนนี้ก๊อปปี้ของรุ่นเพื่อนที่เรียนจบไปแล้วปีที่แล้วนะครับก๊อปปี้มาแล้วก๊อปปี้แบบว่าไม่เนียนด้วยคือเอาชื่อแล้วก็เอารหัสของเพื่อนเนี่ยที่มันอยู่ในมันอยู่ในรูปนั้นน่ะเอามาแล้วแปะมาทั้งรูปเลย โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้เช็คด้วยว่ามันถูกก๊อปปี้มาไม่เนียนไงบิลซังก็เลยอ่ะโอเค ก็ถือว่าให้คะแนนแค่ส่งเท่านั้นแต่ไม่ให้คะแนนอะไรเลยถือว่าให้ส่งโอเคถือว่าคุณส่งแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะแค่ผ่านนะแต่ว่าคะแนนอะไรเนี่ยก็คือจะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกก็เลยบอกว่าส่งไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเลยกำหนดส่งแล้วต่อให้คุณส่งมาเนี่ยฉันก็รับแต่ว่าฉันไม่ให้คะแนนเพิ่มนะไม่ไม่ได้ไม่ได้แก้คะแนนไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็ส่งอีเมลตอบมาว่าอะไรนี่ไม่เข้าใจเหรอว่าพูดอะไรไปคือหมายถึงว่าไม่เข้าใจว่าเขาว่าพูดอะไรไปไม่เข้าใจเหรอว่าเนี่ยกำลังขอให้อาจารย์เนี่ยรับรายงานต่อเอ้ากูจะไปรู้ได้ไงอ่ะจะมาพูดอย่างนี้นะแล้วจะให้แบบกลายไปว่าเราเข้าใจผิดเหรอเราไม่เข้าใจเขาเหรอว่าเขาต้องการอะไรคือเราเข้าใจแต่ว่าความประสงค์มึงอะเราทำให้ไม่ได้ไงก็เลยบอกว่าไม่ได้ <laughs> ยังไงก็ไม่ได้แต่ก็ให้ให้คุณผ่านนะแต่ว่า resubmission เนี่ยไม่ได้คะแนนนะเพราะว่าถือว่าส่งไม่ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือให้ผ่านไปแต่ว่าคะแนนก็คือแบบไม่ได้เรื่องห่วยๆไปนั่นแหละคืออยากจะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีแบบนี้เยอะมากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนึกว่าไม่ใช่มีเฉพาะที่ไทยนะที่ญี่ปุ่นก็มีมีหนักกว่าที่ไทยอีกนะมาหาว่าเราไม่เข้าใจคือเหมือนกับว่ากลายเป็นเราผิดซะอย่างนั้นอ่ะอันนี้ก็จบเรื่องเล่าหลังเลิกงานวันนี้แค่นี้